ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเก็บตกกันนะครับบ้านหลังนี้สร้างด้วย EPD Foam ทั้งหลังนะครับและที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่คือเป็นผนังชั้น2นะครับนี่ของชั้น2นะครับแผงนี้นะครับที่ให้ดูแผงนี้ของชั้น2ก่อนก็คือเป็นผนังด้านที่เราใช้ตะข่ายกันสนิมนะครับตะข่ายไฟเบอร์กันสนิมแทนตะแกรงกงไก่นะครับเพื่อให้การทำงานรวดเร็วแล้วก็ลดการเกิดสนิมในภายหลังนะครับขั้นตอนก็คือการติดตั้งผนัง EPD Foam เสร็จแล้วก็ใส่ทาด้วยน้ำยา ประสานโฟมนะครับการติดตั้ง EPD นั้นก็มีกาวต่อเคลือบโฟมนะครับแล้วก็มี S polymer มี U frame แล้วก็ติดตั้งเสร็จก็ทาด้วยน้ำยาประสานโฟมตราช่างรู้คู่บ้านนะครับแล้วก็ฉาบปูนแล้วก็ติดตะข่ายไฟเบอร์นะครับหรือว่าตะข่ายกันสนิมแล้วก็ฉาบปูนรอบ2ทำ skim coat แต่งผิวทาสีนะครับแล้วก็นี่คือผนังส่วนของผนังที่มีการติดตั้งแอร์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งแอร์บนผนังเสร็จเรียบร้อยนะครับในห้องนี้จากห้องนี้ลองไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับนี่ก็คืออีกห้องหนึ่งนะครับก็เป็นอีกห้องหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ติดตั้ง แอร์เรียบร้อยบนผนังนะครับทั้งหมดนี้คือผนัง EPD นะครับซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงนะครับตอนนี้ดูไม่ออกนะครับ ดูไม่ออกว่าผนังนี้ติดตั้ง ด้วยเป็นวัสดุอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆครับนี่คือผนัง EPD ฉาบปูนนะครับ EPD โฟมฉาบปูนแล้วก็ติดแอร์ได้เรียบร้อยนะครับตามขอบหน้าต่างแต่ละด้านนะครับก็จะเป็นการติดด้วย บัวนะครับที่เห็นอยู่ด้านนอกนั้นคือบัวโฟมนะครับเป็นบัวโฟมธรรมดานะครับที่มีบัวโฟมติดตะข่ายไฟเบอร์แล้วก็ skim ฉาบบางมานะครับแล้วก็มาติดตั้งแต่งผิวทาสียึดด้วยกาวตะปูนะครับก็เป็นการทำงานตามปกตินะครับผนัง EPD นั้นนะครับสามารถที่จะฝังรอยท่อได้ตามปกตินะครับรอยท่อไฟฟ้ารอยท่อต่างๆนะครับหรือเช่นห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำทั้งห้องนะครับที่ติดตั้งด้วย EPD แล้วก็ใส่ข้อต่อกันซึมนะครับทาซีเมนต์ทากันซึม TOA 237นะครับแล้วก็ติดเทปกันซึมนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องด้วยกาวซีเมนต์ นี่นะครับนี่คือห้องน้ำนะครับที่เป็นทีมงานช่างน้อยนะครับตั้งแต่การใส่ข้อต่อกันซึมนะครับข้อต่อกันซึมทาซีเมนต์ทากันซึมเสริมด้วยเทปกันซึมแล้วก็ปูกระเบื้องด้วยกาวซีเมนต์นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผนังนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นผนัง EPD นะครับ EPD Foam แล้วก็ติดนี่ครับติดอุปกรณ์นะครับตู้ Consumer Unit ได้ตามปกตินะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการใช้งานหรือว่าการทำงานของ ทีมงานนะครับที่นี่บ้านทั้งหลังเป็นบ้าน2ชั้นนะครับสร้างโดยทีมงาน Service Terrace Construction ดูแลควบคุมการก่อสร้างโดยพี่สันแจ่มชื่นนะครับบริหารโครงการงานก่อสร้างโดยคุณธนากรแจ้งสว่างนะครับจากบริษัท Service Terrace Construction ทีมงานโครงสร้างนั้นเป็นทีมงานช่างหนู นะครับทำขึ้นมาทีมงานติดตั้งผนัง EPD ต่างๆ นั้นก็เป็นทีมงานประจำของทีม Service Trade Construction การปูกระเบื้องนั้นโดยใช้ทีมงานของช่างน้อยนะครับ ส่วนผมนั้นก็ดูหน้างาน วัสดุที่เราใช้ในการก่อสร้างทั้งหมดนะครับ โครงสร้างนั้นเสาเข็มทิตินันไมโครพาย โครงสร้างเป็นโครงสร้างคสลคือคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ผนังเป็นผนัง EPD นะครับติดตั้งตามระบบนะครับก็คือการใส่ U-frame ทาด้วยกาวต่อเคลือบโฟม S polymer กันซึมนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จก็ ทาน้ำยาประสานโฟม ฉาบปูนนะครับแล้วก็ ติดตะข่ายไฟเบอร์นะครับแล้วก็ฉาบปูนอีกชั้นหนึ่งนะครับ skim coat ทาสี อันนี้คือผนังส่วนหลังคานั้น ก็เป็นระบบหลังคากันร้อนนะครับเป็น metal sheet ระบบโบเลนะครับแล้วก็ ติดตั้งแผ่น EPD 3 นิ้วใต้หลังคาโบเลเพื่อเป็นการป้องกันความร้อนใต้หลังคานะครับนี่คือส่วนหนึ่งโดยรวมๆของการทำงานที่นี่นะครับใครที่ติดตามแล้วก็สนใจสอบถามได้นะครับที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ 091-789-3563 นะครับ 025264073 นะครับเราก็พร้อมบริการจำหน่าย EPD Foam กาวต่อเคลือบโฟม U-frame S polymer น้ำยาทาโฟมนะครับน้ำยาทาประสานโฟมก่อนฉาบปูน ตะข่ายกันสนิม และอุปกรณ์สกรูต่างๆนะครับ สั่งได้ที่บ้านโฟมสีเมืองนนท์ครับ 025264073 หรือ Line @sunchai @sunchai ขอบคุณมากครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข